Heaven, I'm in heaven.
โอ้โห
โอ้โหทำไมครับ
อาจารย์ครับเมื่อคืนนี่ยังติดตราเต็มใจโอ้ยโยกับสิ่งที่ได้เจอ
ใช่แล้วค่ะ
นะสวยงาม
มากเลยครับ
เรียกว่าเก็บไปฝันเลยค่ะหลับตาดิ
มากพลุ
พลุพี่
มีโอกาสฝันไหมเนี่ย
มีครับเพราะว่า
นะถึงที่ตี 2เนี่ยนะ
โอ้โหก็ชุดดูชุดน้องบนนะสิครับตอนนี้ก็ไม่ต่างกันเลยกับผู้แตกอะครับ
ค่ะ อันนี้คือละเมอแต่งค่ะ อ้าวเยอะไป
พูดถึงอาจารย์ครับถ้าพูดถึงพลุนึกได้ว่าเมื่อวานพลุเสียงดังมากจากความสวยงามทั้งภาพทั้งแบบโอ้ออกมาเป็นดอกเป็นช่อมีลายยงลายยาประกอบเพลงทำให้ผมจำไม่ได้ว่าเทคนิคการถ่ายพลุเนี่ย
ครับ อาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
ค่ะ
ถูกต้องครับอาจารย์
โอ้โห
ตกใจด้วยความตื่นตะลึง
ตื่นเต้นเมื่อคืนเราใช้กล้อง Canon 500D ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือควรจะมีสายลั่นชัตเตอร์นะครับหรือสมัยนี้เขาเรียกว่ารีโมทชัตเตอร์นะครับ
นะ ครับ
อ๋อ
เริ่มต้นเนี่ยเมื่อคืนเราเริ่มจากการใช้โหมด M นะครับโหมด
ครับ
ค่ะ
M หรือโหมด manual นะครับโหมด
ครับ
manual พอเปลี่ยนไปเป็น M ปั๊บผมจะเปลี่ยนชัตเตอร์นะครับไปที่ชัตเตอร์ B นะฮะส่วนใหญ่ที่เขาเรียกว่าชัตเตอร์ B ผมใช้รูรับแสงอยู่ที่ประมาณ 16 ISO เนี่ยถ้าเป็น ISO ที่บังเอิญไปตั้ง auto อยู่นะครับเราจะต้องเปลี่ยน ISO เป็น ISO ที่ค่อนข้างต่ำที่สุด
ต่ำที่สุด
ที่กล้องมีอย่างเช่นกล้องตัวนี้เราตั้งไว้ที่ 100 เรื่อง white balance ปกติถ้าเราตั้ง auto เนี่ยกล้องอาจจะ detect สีผิดเพราะเนื่องจากว่าพลุเนี่ยมันมีหลายสีเพราะนั้นเราจะตั้ง
ฉลาดเกินเนี่ย
white balance ที่ Daylight เรื่องสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่เราควบคุมเรื่องของโฟกัส เรื่องของโฟกัส
อ๋อใช่ที่อาจารย์บอกว่า
เมื่อคืนนะ
ใช่ค่ะ
เวลามันมืดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรา
บางทีมันหาโฟกัสไม่เจอนะเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นโหมด
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้ผมจำได้
manual focus นะครับกดเป็น manual focus หรือว่าช่วงที่จังหวะเขาเปิดไฟอยู่เนี่ยเราก็หาโฟกัสแล้วก็ล็อกไว้แล้วเปลี่ยนเป็น manual
เท่านี้เอง
ครับ
จริงๆไม่ยากมากนะครับอาจารย์นะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีพลุรอบหน้าตั้งค่ากล้องแบบนี้ก็สามารถเก็บภาพความประทับใจได้สวยเหมือนอาจารย์สมชายแน่นอน
ง่ายๆเลย
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะโอ้โหอาจารย์คะแต่ว่าตอนนี้ค่ะบรรยากาศรอบตัวเรานะคะ สวยงามแล้วก็บรรยากาศดีสบาย
ดูอบอุ่นนะ
ใช่ครับดูมีท่ามกลางธรรมชาตินี่เห็นเลยว่าธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวผมมากครับแทบจะกลืนตัวผมไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ถ้าก็คือหิวๆก็หันไปกินได้ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
อ๋อ
The Peaberry ค่ะก็เป็นโรงแรมใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะอยู่
ครับก็เป็น boutique hotel นะครับ
ริมคูเมืองเลยใช่ค่ะ
สวยมากแล้ววันนี้นะครับเราก็ต้องมาคุยกับเจ้าของบ้านของเราดีกว่าว่า
ครับ
ใช่ค่ะ
เจ้าของบ้านของเราเนี่ยวันนี้มีแนวคิดอย่างไรแล้วก็เราเข้ามาในบรรยากาศแบบนี้ทำไมถึงได้สวยงามได้ขนาดนี้ครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณพี่ละลิดาโอวาเบโรครับหรือพี่อ้วนครับสวัสดีครับพี่อ้วน
ครับผม
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
เชิญนั่งก่อนเลยครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ้วนครับลุกครับลุกครับอาจารย์ครับ
คุณค่ะ
ทำไมต้องลุกอะคะ
เอาละ
ไม่ลุกแล้วพี่อ้วนจะนั่งก่อนได้ไงครับลุกเลยครับ
เอาลุก
งั้นพี่อ้วนนั่งก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะได้นั่งทีหลังค่ะ
อ้าวได้ค่ะได้ค่ะ งั้นขอตรงกลางเลยนะคะ
จะสลับ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะทีนี้เราก็นั่งตามได้
ขออนุญาตนั่งทีหลังนะครับ ทำไมถึงชื่อพีเบอรี่ครับอันดับแรกเลย
ใช่
มันเป็นความชื่นชอบในเรื่องของกาแฟค่ะพีเบอรี่เป็นชื่อของเมล็ดกาแฟชนิดหนึ่งค่ะเป็นเมล็ดกาแฟโทน
อ่า
แล้วก็อาคารของเราเป็นอาคารเดี่ยวที่ตั้งมาตรงใจกลางเมืองเนี่ยนะคะเราก็เลยเปรียบตัวเราเหมือนกับเมล็ดพีเบอรี่เมล็ดกาแฟ
ครับ
ที่แตกต่างแล้วก็โดดเด่นนะคะ
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
พี่อ้วนได้ดูแลรายละเอียดมากนะครับต้องการ
ใช่ค่ะ
คือออกแบบเอง
งานที่ออกมาแตกต่าง
เจ๋งป่ะครับ
ใช่ไหมคะ
ชอบด้วยค่ะชอบในตรงนี้
แล้วก็ เรียกว่าสร้างขึ้นมาเองเลยแบบว่ามาคุมงานเองเลยโอ้โหเก่งมาก
ตั้งแต่ตอกเสาเข็มเลยค่ะ
ผมมาตอกเองเลยเหรอ
อ๋อ